โอเค Wayo ก็กวาดของ Wayo เลยครับ
อากงมีเพื่อนแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
มันมีเพื่อน
ผมมีเพื่อนแล้วใช่ไหม ก็มี Wayo ก็ได้นะ
มีผู้หญิงด้วย
มีผู้หญิง จำไม่ได้เหรอลูก จำอาม่าไม่ได้เหรอ
อาม่า
อาม่าไงจำอาม่า
จำได้
จำได้อยู่ใช่ไหม จำได้อยู่
แล้วมันมีหนอนอ่ะ เพราะมันยังมีเยอะนะ
หนอน มาม่าไม่กลัวหนอน
ไม่กลัวหนอน
เออ
กลัวตั๊กแตนไหม
ไม่เห็นน่ากลัวเลย ตั๊กแตนมันทำอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลย
มามา
หืม หนูเข้ามาในร่มหนูจะเอาไปตากแดดเพราะหนูเพิ่งหายไข้ หืม เข้ามาในร่มลูกอย่างนั้นมันยืนตากแดด เออตรงนี้ อันนี้มันตักไม่มันเลยอันนี้โถเล็กอะ เฮ้ยเยอะกว่าเขาอีก
ดูนี่
เห็นไหม เห็นไหมมันขึ้นมากินอาหารตัวลอยเลยเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โห
มีไม้ด้วย
เออมีไม้ด้วย
มันดันไม้ขึ้นมาเลยนะ โย
อืม
โอ
โอ้โห
้ ไม่ต้องไปเลี้ยงปลาตรงนู้นแล้วแถวมีนน่ะมาเลี้ยงตรงนี้ดีกว่าโอเคไหม
อืม
ป้าชอบพาไปเลี้ยงปลา
ดูนี่ อันนี้เลี้ยงเสร็จเราขายได้
อันนั้นเลี้ยงเสร็จแล้วหมดเงิน
อัน เออมีแต่เสียตังค์
<laughs> เปลี่ยนบ่อไหนมีกุ้งฝอยไหม กุ้งฝอยมีไหม
อืม
หนูลงไปงมกุ้งฝอยดีกว่า
กุ้งฝอยมีปัญญางม
ฮะมีปัญญางมไหมไม่รู้
เลี้ยงไว้ให้ปลามันกิน
ฮะ
เห็นไหมตัวมันขึ้นโอ้เห็นไหม
จะทอดกุ้งฝอยชุบแป้งทอดเป็นแพให้ไอ้นี่กินจะได้กินกุ้งเป็น
เห็น ไหม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยสายน้ำ
เอ้ยมันกระเด็นขึ้นมาเอามันขึ้นมาไหมล่ะ เอาไปเลี้ยงที่บ้านสักสองตัวไหมล่ะ
อืม
เลย แต่บ้านเราเริ่ม
พอเราเก็บไปแล้ว
แต่บ้านไม่บ้านเราไม่เคยออกลูกเลยลูกแต่มีมะนาวแล้วแต่ว่ามะนาวก็ไม่มีน้ำ <laughs> ใช่ไหม Wayo ไปเก็บมา
ขอจับหน่อย
เดี๋ยวไม่หลุดลูกมันมีแต่ยางเอาไว้ให้มันสุกก่อนแล้วค่อยมาเก็บตะโก
โอ้ย โอ้ย วิวดี
จีดเลยเหรอ
หอมจังเลย
โอ้โห สวยจังม่วง บุก นะแล้วก็
อะไร
อ๋อ
ก้อนนี้
ฟอสซิลฟอสซิล
ฟอสซิลเหมือนกระดูกไดโนเสาร์ไหมเหมือนไหมเออไปขุดมาเร็วไปเอาอะไรมาขุดออกมา เอาไม่มีอะไรคุณเลย
เฮ้ย
<laughs> ระวังนะ มาโอ้โห
โอ้โหมันคงจะขึ้นหรอกลูก
มามาคิดว่าอะไรถึง
ฮะ เหรอทำเองเหรอ โอ้ยอย่างนี้ดูนะ
จะ
นี่
ได้วันไหน
มาม่าขุดไว้หลายก้อนเลยตอนเล็กๆอ่ะเก็บเป็นกระสอบเลยวะโย
ขอ
นู่นไปขุดในนู้นดีกว่า
นั่นมันขี้หมู
ในนู้นน่ะ
งา
อย่างเยอะเลยสมบัติ
ภูภู ภูภู
ผู
ภูภู
ขุ มทรัพย์อ่ะขุมทรัพย์ ขุมทองโกโบริอยู่ในนั้นอ่ะเพียบเลย
รอบหน้าวโยเอาจอบคันเล็กๆของวโยมานะแล้ววโยมาขุดเนี่ยได้เยอะเลยโยเห็นไหม1 2นี่ก็มี3 4เห็นไหมเยอะแยะเลย โอ้ยไม่ไปไหนแล้ววันนี้ขุดอย่างนี้เลยไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้กลับวะ หา
นี่มันนักโบราณคดีเห็นไหมขุดอย่าง <laughs> ระวัง <laughs> ค่อยๆละเมียด
เปล่าขุดไม่เข้าขุดไม่เข้าไง มันแข็ง เนี่ยมาม่าก็ขุดอย่างเงี้ยแหละเล็กๆอ่ะได้เพียบเลยได้วันละก้อนสองก้อนมาโย โดนก็คงด่าคงบอกว่า เอาหินเข้ามาในบ้านทำไม กงก็เอาไปทิ้งหมดเลย เอาไปโยนที่เดิม แล้วมาก็เป็นเล่นอย่างอื่นแทน
ไข่ไดโนเสาร์ ใช่ไหมไข่ไดโนเสาร์
ว้าว เอาไปล้างน้ำนะโอเคไหม เอาไปแช่น้ำดูดิมันจะออกจากไข่หรือเปล่า
ระวังมันออกมาเป็นตัวมันจะกัดเอานะ
ต้องดูแลดีๆ
ต้องดูแลดีๆใช่
ต้องดูแลดีๆ
ไม่เดือดร้อน
มืดย้อนแสง
โอ้กงเก็บหอยให้ด้วย
ไม่เนี่ย
กลัวกลัวหอยกลัวไม่
นะ
วิวกลัว
เนี่ยดูดิ
ไม่มีอะไร
มันไม่มีตัวมันมีแต่เปลือกลูกมันมีแต่เปลือกไม่ต้องกลัวฮะ
ไม่มีอะไรหอยมันตายแล้วใช่ไหม หอยมันตายแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้ตัวใหญ่มากมันคือหอยอะไรอะเตี่ย
หอยขมเหรอ
หอยโข่ง
หอยขม
นี่นกมันเอาขึ้นมากิน
อ๋อมันเอาขึ้นมากินเอง
ไอ้ที่มันอยู่วันนี้นกมันเอามากิน นกปากห่างมันกินหอยโข่ง
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เออตัวใหญ่จริงๆป้า
แต่อันเนี้ยที่เขากินกันนะ
ยุยมาไม่กิน
จริงๆนี่แหละหอยที่เขามาแกงกิน
น่ากลัว ไม่เอาน่ากลัว
ป๊าป๊าถือของมันให้หน่อยอ่ะ
โอเค
โอ้ห่วงด้วยนะไปล้างมือก่อน
ไหน Wayo Wayo ดูหินดิเอาหินโชว์ป๊าป๊าหน่อย
ดูขอดูหิน
โอ
ยังไข่ไดโน้เสาร์
ไข่ไดโนเสาร์โอเค
ไข่ไดโนเสาร์
พอฟักแล้วเอามาให้อากงเลี้ยงด้วยนะ
เอาไปล้างนะเอาไปล้าง
เป็นสีแดง
โอ้ยมันจะออกเหรอเห็นสีแดง
ไปผมไปล้างฮะ ไปล้างน้ำยาฆ่าเชื้อ
ไปว่าจะไปล้างให้ลุงด้วยเมื่อกี้ไปจับ หมา มันต้องฆ่าเชื้อด้วยเหรอเตี่ย มันไม่ต้องฆ่าเชื้อก็ได้มั้ง ว้าว Wayo อ่ะมาล้างมือก่อนเพราะว่า Wayo
อย่าไปตากแดด
มาอยู่ในร่ม มาอยู่ในร่ม
ต้องตักแจกถึงจะให้
มันก็แห้งของมันเองลูก
โอ้ยทำไมมันไม่ทำงานนะถึงมาเช้า
เราเอาน้ำมันมาล้างไปแล้ว
เอามาเร็ว
อ้าวหนูไปล้างมือกับน้อง นั่นแหละล้างน้ำยาฆ่าเชื้อไปเลยเอามือไปล้างเลยเร็ว มือไปล้างเลยลูก มาล้างเลย เออนั่นแหละล้าง
แรงกันไป
ไม่แรงไม่แรงเอา <laughs> กลัวน้ำแรงเฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ ย
อ้าว
โอ
ไข่ไดโนเสาร์แล้วหอยเอาไหมหอย
โหเอาด้วยเอาไปใส่บ่อทรายไว้
จะใส่ ไปใส่บ้างเรา
ไปใส่กระเป๋าบ้านเรา
อ้าว
นี่มาเอา
Wayo มาเอาหอยด้วย
หอยด้วย
หอยตรงนี้เปลือกบางๆโดนอะไรก็แตกนะ
โดนอะไรก็แตกแล้ว แต่มาม่าเอาไปใส่ถุงให้เอา
อืม
Wayo ถือไว้
เราชอบ
ชอบมากเลยโยชอบ
เราเป็นชอบ
Wayo ชอบไข่ไดโนเสาร์เหรอ
เย้
เนี่ยเอาไปโชว์เพื่อนมันสุกนะ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บก่อน
เราก็จะโชว์
โอเคนายจะโชว์อันเทลให้